ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบามีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมไป แท่งปลายิ่งหนูยามบ่วงพี่น้อง บ่วงมีแค่สามหลังเนาะครับเนาะ บ่วงมีแค่สามหลัง เราสิพาเห็นปลาตัวใหญ่มือนั่นคิดว่าตัวเดียวคุ้มพี่น้องแม่นไปนี่ไปแท่งได้แตะปลาคอตัวนั้นก็มาเรื่อยๆพี่น้องผม แท่งปลายิ่งหนูยามบ่วงครับพี่น้องผมกับสโลแกนบ้ามีหนูยานอีสานบ้านของเองทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อกันเข้าไปแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากไลค์ฝากแชร์เนี่ยพี่น้องผม เสียบ่มื้อนี้บ้ามีมา เพจภารกิจเมียกังเว้นไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำเพิ่นพี่น้องนอนบ่หลับ บาดนี้นอนได้สองชั่วโมงตื่นขึ้นมาเนี่ยตีห้านี่ ตีห้าบ้ามีมาหายิงหนูสิได้โตว่าได้โตถ้าเบิ่งเอา ส่วนตัวบ้ามีว่าถ้ามันมีโตพี่น้องบ่ฟังพี่น้องได้แน่นอน เฮาก็สิแทงปลาไปนำเนาะครับเนาะคันมีปลา เฮาสิแทงปลาไปนำ เอาทุกอย่างมื้อนี้ยามบ่วงสามหลังก็ขอให้ได้ ยิงหนูก็ขอให้ถือพี่น้องเอ้ย ไปอย่างรวดเร็วครับมื้อนี้ หวังว่าสิบ่เจอพี่ปอบแบบมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะมากินหนูบ่าวมีไหมพี่ปอบ ได้ยักตัวก่อนก็ยังดี นี่ไปเชียงใหญ่ห้อมลี โอ้ยบ่อยู่ ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง นี่บ่ามีบอกแล้วการหากินมันบ่ยากอยู่ที่เฮาหาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่การลงเล็กของเฮาพร้อม เดี๋ยวมองนี่คุณแล้ว เอาไว้ก่อนอย่าว่าบ้ามีเด้อต้องเอาไว้นี่ก่อน เพราะว่ามันเทิงกระโพกเทิงปืนน่ะนะ มันจับยาก ใส่ละลี่อยู่ใส่ ออกมาทำไม แต่เก่าคือหลายคักแทกนี่ละคันถือแหลมมา เป็นอีกแนวหนึ่งเด้เดี๋ยวนี้ คันถือแหลมมาเป็นอีกแนวหนึ่ง ใส่ละ อยากได้ปลานั่นละหลายกว่าหนูพี่น้องหนูมันได้เบื่อแล้วเว้าก็เว้าซะได้ได้คู่มือแม่นบ่ ได้ปลาจังหีบนี่นะ ปิ้งปลากินกับตำบักหุ่งเบิ่งกันนะ มันกันไหน ไปอย่างรวดเร็วพี่น้องผม ปลาคอได้แท้ โอ้ยเสียบบ่ทันพี่น้อง <laughs> มันแล่นเข้าหูมันแล่นเข้าหู มันแล่นเข้าหู เสียบบ่ทันปลาคอปลาคอแล่นเข้าหู มันสิสอดพี่บ่ มันอยู่ในหูมันอยู่ในหู เดี๋ยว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  ส่องให้ดี โอ้ยแท่งถือทั้งสองตัวแท่งถือไอ้นี่ ปลาคอพี่น้องแท่งถือทั้งสองตัว มันถือ เขาเอิ้นว่ามันถือ งาพร้าว โอ้ยเสียดายเด้ โอ้ยปลาคอแท่งถือทั้งสองตัวพี่น้อง บ่อยู่ไอ้บ่อยู่แม่แท่งหัวแล้วดิ สวยเลย สวยเลยขนาดฟ้าวแท่งแม่ ได้พี่น้องได้ สามหลังหลังแรก หลังแรก ผ่านพี่น้องผ่าน ผ่าน ไปยามบัวอีกสองหลังและกะ แท่งปลาต่อเลยพี่น้องเสียเวลา โอ้ พี่ควยไหม พี่ควยมัน พี่ควยมันพี่น้อง คุณน่ะหูบักใหญ่ เดี๋ยว เบิ่งก่อน หูนี่ควย มีแต่ควยควยใหญ่ๆ อืมว่าถือเว้ย ว่าผ่านความ โอ้หลังนี่ผ่านอยู่พี่น้อง หลังนี่ผ่าน อืม เข้าที่ ไป บ่หมานพี่น้องบ่วงสามหลังบ่หมานผ่านอย่างเดียว ไป แทงปลาต่อจักสิได้จักตัว บางหันสองตัวมัน พอแทงไปแล้วมันติดผักบุ้งจังสีนะพี่น้อง หนูก็ดิ้นอยู่ทางดิ้น ดิ้นแล้วมันแฉะมันหูว่าเฮามามันแฉะมันหน่อยตัวลงเนาะพี่น้องเนาะมันก็ฉลาดขึ้น ว่าสิไปดอนปู่ตาอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดอนปู่ตานำดีกว่า เสียดายแท่งเราไปถือการเผาพี่น้องแท่งเราไปถือการเผาทั้งสองตัวเลย แท่งเราไปถือการเผาทั้งสองตัวเลยบ้ามีกระชากออกมากระชากออกมาปลาหลุดทั้งสองตัวเลย โคตรเสียดายพี่น้อง หายมิดจัดเลยบาด เสียดายดิ แม่นอยู่บ่นั่น โอ้ไปเฉียงใหญ่ไปเฉียงใหญ่ ไปเฉียงใหญ่ อืมบ่ถือพี่น้อง <laughs> เอ้ยนี่แหละคันซุ่มสิพลาดปกติแท่งขึ้นถือแต่ใบไม้มันบ่มีปัญหาเด้ เอาปลาเป็นบ้าพี่น้องเอ้า เฮ้ยพลาดแล้วพี่น้องผม ได้หีบหนึ่งพอดีค่ะได้ไปเฉียงใหญ่ตัวนี้ ไปปูตากระชัยว่าสิได้หนูเอาโลดเนาะฮึสิแห้งอยู่บ่ฮึ บ่รอดพี่น้อง โอ้ยบ่ได้อีกเฮ้ย เฮ้ย บ่ได้อีกแม่พี่น้อง ปลาคอน้อยตัวนี้เด้ บ่ได้อีก เออว่ามีแท่งผาดหลายพี่น้องมื้อนี้ แท่งผาดหลายเลย แต่เก่าบ่ได้ผาดจังสี่นะ แต่เก่าบ่ผาดจังสี่พี่น้อง คุณแล้วไปเดินทางไหม ปลาคอตัวอยู่หนีออกไป ปลาคอตัวอยู่หนีบ่ออกแล้ว ไปบาทนี่เขาเที่ยงปลาแล้วเขาสิเขาดอนปูตาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยผาดครับเจ้า เดินอย่างรวดเร็วพี่น้อง โอ้เห็นแล้วตัวหนึ่งคนน้อย อ๋อ โอ้ย มุดเข่าตม ได้พี่น้องผมได้เสย เอาได้หีบหนึ่งแล้ว เอาหลุดอีกแล้วพี่น้องเห็นยุ่นบ่บางหัน โอ้ มันออกมาพี่ ออกมาพี่ ออกมาพี่ออกมาพี่ออกมาพี่ ออกมาพี่ไปเหรอ ไปเหรอ โอ้ย อามือนี่เป็นอีหยังพี่น้องเฮ็ดบาปบ่ขึ้นเลย ปกติแท่งเราต้องอยู่ เฮ็ดบาปบ่ขึ้นพี่น้อง อุมาศูนย์แถวะ พี่น้องบางคนก็อาจจะเปลี่ยนลุก เปลี่ยนมุมมองมาเบิ่งแท่งป่าเนาะครับเนาะบ้ามีเข้าใจแต่ว่า งงว่าแท่งบ่อยู่สี่ตัวพี่น้อง เห็นแล้วตัวหนึง อยู่บ่ ปะคอ บ่อยู่ สมน้ำหน้าเจ้าของ บ่อยู่ปะคอวังหันบ่อยู่ ตัวที่หาพลาดไปพี่น้อง ไปเชียงกันนี้เบิดเลยนี้เบิดล่ะ ตัวที่หาก็พลาด ได้ปลาสองตัว เหลียเสียแท้วะ บ่าวมีบ่เคยพลาดดูวันนี้เด้พี่น้อง เหลียเสีย เหลียเสียแท้วะ บ่กล้าแทงเลยบาดนี้ บ่กล้าแทงเลยพี่น้องบาดนี้ มาเป็นไปได้วะ โอ้ยปลาห้าตัว เจ็ดตัวได้สองตัวพี่น้อง ไปเข็งมันก็ตัวน้อยโพด ไปตัดใจพี่น้องผมเข้าดอนปูตาเลย <laughs> ขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อบ่แม่นมื้อนี้บ่แม่นแท่งปลาเจ็ดตัวได้สองตัวพี่น้อง แท่งปลาเจ็ดตัวได้สองตัว สาธุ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 ขออนุญาตปูเด้อ กองเขามุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง กองเขามุนทั้งสามกอง ว่ามีคิดว่าเขามาเนี่ยมาลัดหุงคิดว่ามันสิกัดต้นตาวเนี่ย <coughs> กัดต้นตาวแบบเนี่ย กัดเหงามันอยู่ปวดปวดอยู่บ่แมน มันฉลาดกว่านั้น ไปขออภัยร้อนผู้ตาขอบคุณทุกไลทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง มันยิ่งยากพี่น้องแบบนี้มันยิ่งยากเฮ็ดทางยากเฮาย่างผ่าน้ำแต่ว่าถามว่าหนูบ่หนู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ จักมันสิไปไสแล้ว ถ้าบางบางกะบ่ทันมานั่นโกน อ่ะบ่เป็นหยัง คิดว่าสิกัดเงาตาวพวดพวดอยู่ละ กับพวกเวื้อเอาโลดเสดียนขอบคุณครับสวัสดีครับ